กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาตี้สว่างจ้า นะจ๊ะตอนนี้ก็คือ พากันมาหาอ้ายแขกพี่น้องจ้ามาเอาอัน คามแม่นางเพราะว่าเพิ่นมาหว่านไว้แต่พุ่นละก่อนสิลงนาพุ่นละพี่น้องจ้า แต่ก็เลยว่ามาเอาคามเพิ่นสิมากวนคามไว้ย้อมเสื้อดำนะจ๊ะพี่น้องจ้า ไปพี่น้อง ไปติดตามกันแล้วกันเนาะเพราะว่าก่อนสิไปติดตามสิพี่น้องจ้า สิให้เบิ่ง ก่อเข่าปุ้ยโผดโผมาหมูมาแต่งพี่น้องเบิ่งได้กว่านี้ ก่อเข่านะซ้ำก่อหัวสิงไข่พี่น้องเอ้ย โผดโผเด้อเนาะ งามลีโลพี่น้องนาไอ้แขก นาให้ใหญ่ นาให้ใหญ่เพิ่นปลูกเบิดกกงกกกล้วยนี่พี่น้อง สารพัดสิ่งสารพัดอย่างพู้นแหละสุดเทิงพู้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็ทางทีมงานก็ไปเอาคามแล้วไป สิพาไปจากก่อนของสินค้ากันนี้ กกกล้วยก็หลาย หญ้าก็หลายเขาก็บ่นี้ให้นี่บ่อยากงามพี่น้องเพราะว่ามันเป็นดินหินแห่นี่นะ เนาะ ให้นี่ก็งามเป็นบางจุดบางจุดเนาะเพราะว่าเพิ่นหากระดุดใหม่ ไปพี่น้อง ทีมงานก็อยู่พุ่นละ จ้ะ
สบายดีพี่น้อง
เจ้าของนาพี่น้องสะอ่อนขาวงามโพดโพ
ของอ่ะบ่ได้บวชแล้วเรื่องหรอก
โอ้ซ้ำนี่ยังคายยงเฮาน่ะไปตัด เอากระไผ่ต้อยใส่กระแทงงอกก่อนพ่อน อยู่
หน้าดำก็ติดอยู่บ่
ติดงอกคืออิหยังนี่ ไปพี่น้อง เอาข้ามจ้า พุ่นละเครื่องปลูกของพางกับหมากทั่วเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หมากทั่วไผอยากซื้อก็ซื้อได้จ้าหมากทั่วลายนี่หมากกล้วยเพิ่นก็มีจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง everything ซิงกาเบลอยู่ณตรงนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งพ่อแม่หันไปตาเล่นน้ำเนาะ
เป็นตาเล่นน้ำวะ
ไป
ฮะ ใช่
โอ้ย่างเป็นแถวไปเลย
ตกตกตก
ข้าม ย่างเรียนแถวกันไปเลยพี่น้องจ้าเอาข้ามกระดาษปวดโผ เอาตกซะเนาะ ไป ย่างไปพี่น้อง ระวังตกคะนาด้วยจ้าพี่น้องเอ้ย เดินเอาคาม หาเลาะตัดคามจ้ะ
แล้วแต่มันบ่อยากขาด คนขี้คร้านก็บ่มาใกล้กันเนาะ
กูก้นเลยหั่นน่ะ มันบ่บกจักเทื่อ มาดูดน้ำ ตะกี้อยากหว่านข้าวแล บัดนี้มันเจื้อนหึมๆ
สิบ่เป็นวินตายบ่พวกอ้อมน้องเลย
ฮะ มันขี้ร้ายเลยก็สร้างหัวมันกระจอกเนี่ย เดี๋ยวก็
ยาดีนะพี่น้อง
ยาดีจ้ะ
บาตรนะเซา
ใส่บาตรละเซาอันนี้นะ สมเขาว่าเอาไปอันต้มกินอันกับดีกระเพาะอะไรพี่น้องจ้า หญ้าคิวนี่ ใส่บาตรก็ดีดีพี่น้อง เลือดหยุดทันทีจ้า นี่ เออ โอ้ พากันย่างเลาะหาตัดคามพี่น้องเอ้ย
ข่อยว่าอันที่โพด ข่อยว่าเจซีเนาะ นี่เนาะ เป็นมุ้งอยู่บนนั้นน่ะ
หมากโม บ่แม่นหมากโมขี้บ่
มาปลูก
เออ หมากโมมาปลูกเนาะ ได้พี่น้องเอ้ย ปลูกของหมากโมจ้า อ้อยก็มี โอ้ย อ้อยก็มี กล้วยก็มี นาข้าวก็งามงาม
มันนำคอน
โอ้ นี่นะจ้า มาใส่ซาเล้งไว้นะจ้า นี่คือกกคาม เอา เอา
กกคามอยู่ในกกมะเขือ
เอา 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 เอา
หมุนมาละแขกกูนี่ บัดนี้เป็นตุ้มเลยแล้ว
โอ้ มะเขือนี่คือบ่โพดขายเนี่ย มะเขือขาวตัวนี้
ปิดนี่แหละ
จ้า
เห็นบ่ทันได้ปิดมาอีก
ทุกสิ่ง
คันบ่กินก็ไว้ให้มันเฒ่า
ทุกอย่าง ณ ตรงนี้ มีครบจบ ณ ที่นี้ อ้าว ผู้ใดมาใส่เบ็ดนี่คือบ่หื้อนี่เหรอ นี่เด้
บ่มีครบถือข้างบ่
ตามขี้กระเดินใส่แล้วแม่เฮ้ย ทำจังมายำ
มะเขือขาวก็มีพี่น้อง มึงนี่กว่า
มันฮ้อน ลงมาห่มไปก่อน
มันแก่อยู่
ก่อใหญ่แค่ว่าดูว่าแนวเข่าบ่
เอาหมดเลย
ปรุงใหม่
เจ๊ตุ้ย เจ๊ตุ้ย
ปรุงงามทำยังเฮ้ย กันหยาบผมมันปรุงแล้ว
เจ๊ตุ้ย เจ๊ตุ้ย
สุจ้า
ปรุงลาย
ซอยเอาข้ามน้ำนา
จ้า
มีเสื้อดำนุ่ง
ก็ว่าได้เสื้อดำ
เจ้าเป็นในสายสิมาเอาปลา
นี่เนาะ มะเขือ
มะเขือนั่น กินกับลาบด้วยเนาะ กินกับลาบนัวๆ เด้
ใส่กระบอกตายเนาะเฮ้ย
คนดู
มีอันเดียวนึง ก็ป่าได้ยังไง
พวกมะกล้วยนะกาปลูกใหญ่
สุดทางเนาะ
กินดอกปลูกแล้วก็ปลูกข้าว เอาเงินอย่างเดียว
มีแต่เฮาได้กิน
<laughs> เอามาดูเฮ้ย
ไปหาอยู่ไสได้ เจ้ามีมนต์
สิมีมนต์อีหยัง
ยายก็จะได้กินเนาะ
เออ เฮาน่ะคันบ่ประคบประหงมแล้วแม่นบ่ได้กิน
คือนอนอยู่คอยได้น้อยเนาะ
มันบ่ได้ดินเพียงไหน
อยู่หัวเฮือนข่อยทำนี่แหละ
โยนไปรถนะ
เออ
ดิน12,000
โอ้เมื่อนี้นะ
12,500
อ๋อกู
มันเป็นโชคเป็นหยังเด้
เอามันมีของบ่เห็นบ่เขาไปหาซื้อนู่นซื้อนั่นบ่ได้แล้วมันไปแล้วได้นะ
อืม
เจ้ายังบ่ฮู้ว่านี่แหละมันๆจักหน่อยช่องจะปีเขาอะไรนี่
<laughs> จังน่ะกอกแสงได้นี่บ่เฮ้ย
โอ้ย
ป้ามึงจะเอามือมดบ่ผูกติ
บ่เบิดเท่ากับพ่อ คันวาน คันวาน2-3 ปีแน่ๆมึงโลดคันมาเยื่องแต่นี่ออกแซงไปคันไรนี่โลด
คือที่เขาเห็นแสงกระสือเฮ้ย
เอา
เขาบักทีเห็นในกลางงานเฮือนลุงบุญนี่
คือบ่บอกกูมาเบิ่ง
เพิ่นเมื่อฮอดบ่ได้เลยให้บักแค้นเมื่อนอนนะ
นี่เฮ้ยแม่ค้ามอายุ
เอา
นี่
จักโตเฮ้ยแน่ใจ
แมงคามของแท้
นี่จ้าแมงคาม
ของแท้
คันอยู่ในต้นโกอีหุ่มเลยแต่ว่าแม่นเนาะ
มันสิดิบกูอีตุ้ย
มันหนีบ
จะไป
ตีนมันเจ็บๆเลยเธอ
หมดแดง
นี่พี่น้องจ้าแมงคามของแท้นะนะจ๊ะ
เขานี่มันขีด ไปกันเนาะ คือว่าจังหวะมันเรียกบ้องมายังได้ก็นอนตายอยู่ไปแล้วมันมา แต่เรียกบ้องคือโคตรขี้คร้านนี่
อืม
เนาะเดี๋ยวก็มีไปเบิดได้ขนาด
โพดโพ
คือว่ามันจ้างบ่เฮ้ย
จ้างงั้นผมมาจ้างเอง
คือจะว่าเฮ็ดแต่นอนคือคนขี้คร้านบ่ได้เฮ็ดหยังนี่
อืม
แต่ว่าเมียลงคนไกลคือจะว่านอนเบิ่งอยู่
บ่แล้วพออันใดก็มีอันใดก็มีบ่เฮ้ย
บ่แม่นคันยามหมู่มาแหละมีแต่ว่าเพิ่นนั่น อันนั้นเด้มีแต่ใส่เมียมีเก่งประมาณนี้นะ
อืม
ว่าสมมุติหมู่เมื่อหมดแลเฮ็ดปึ๊บปึ๊บ
<laughs>
ตอนนั้นเฮาเมื่อแล้วก็ให้เมียอยู่เลยเนาะ
บ่งานคนละถนัดเนาะคนใกล้
ปานว่าเอาใส่อันกระสอบทั้งหน้าทั้งหลังเมื่อก็ได้บ่เฮ้ย
ต้องถอก
อืม
ผูกแม่ผูกในหันกับไปจุ่มไปจุ่มผูก
มานั่นแหละ
ผูกตัวเทิงแห่งลายผูก
บ่บดก็เอามันเลยจังมาเอาใหม่ ทุกเจ้าและขี้ข้าน้ำข่อย
ใช่บ่
ได้อยู่ได้ เจ้ากับสิซ้ำโอ้ยซีบ่แขก เจ้าก็31 พันไปจักเลย ปกหัก พันพันเถอะ เช่าดีแล้วเถอะ ยักไปแล้วมันติดผ้าเด้อ
ใส่ไปใส่เกือบสวนมาหายางกันขนาดแหลมๆอีกแล้ว
ตัวนี้นะห้องไผ่บอยแขก แขก ไอ้แขกของไผ่หน้าเหือนี่นะ เออ ตัวจีแขกอยู่
<laughs>
มื้อนั้นน่ะมาหาเห็ด จะเล่นจะเล่นลงมา ลีโอยกกล้องสิ อย่าดิ อย่ามาถ่ายดิ
อืม
เมตี้ ตาหัว
ถ่ายควายให้จะลดเด้อว่าขาดก็ได้
ข่อยให้จะได้
อืม
ถ่ายเขาได้
เออเราบ่ให้ทายบ่
เออเราบ่ได้ให้ถ่าย
เราเป็นหยังเรางาม
เรางาม
งามแบบใด
อยู่ผู้เดียวเรางาม
งามแบบเป็นตาย้านบ่
เออมันออกดอกออกดากในแห้งกับนั่นบ่
ยังดำ
อืม
มีหมากมันนำมีหางดำแม่เบิกตัดมันขึ้นแหงลาย
เออ ฉันนึกว่าได้ทีเดียวแล้วจบ
อืม
จ้ะ เอาไปเฮ้ยไปใช้ของหมูที่พอดีที่ชกเข้าไปให้กินออก
ได้ก็หาสิลามเมื่อป้ารถตัวนี้นะ หาสิลามมาดอก ครับ
ฉันร้อน
เฮ้ยจะยาเด้อไปที่มาคนเอาเด้อ
อ่า
อยู่ได้ มันก่อใหญ่แห้งเต้งอ่ะเนาะ
เออ อันนี้ก็ถือว่ายังงามอยู่แล้วนี่นะ
มันแห้งแต่งอยู่
ยังสวยอยู่เลยจ้า โอ้ท่อเพิ่นก็ได้เป็นสายแบบนี้เลยพี่น้อง ท่อนำออกเพิ่นก็บ่ได้หาแนวมา ให้มันโตนอีกแล้วมันโตนอันนี้ให้มันโกนเลย สะอ่อนขาวพาดนี่งามเลยรอ เออ
ตอนนี้ปีนั้นให้นั่นกับซ้ำกันกับให้นี่ให้นั่นตัวเป็นนะ
ให้เดียวได้22 23สอบพี่น้อง เออสองให้กับตัวสุดไปพูดหมอ
ถ้าแม่นว่าทำกินน่ะเนาะท้องให้น่ะกับพ่อ
โอ้พอกินแล้ว
ว่าแล้วปีนึงขายข้าวปีละ200-300
อืม
จะเงินออกไปใส่เบิร์ด
ไปสิหูเห็นน้ำหน้าเอ้ยเต็มอาญาอิธนาคารผมจาก
ได้คือหมู่เฮ้ยให้จำมีแต่ชิปไป
โอ้ย
ขายหมูก็ได้เท่าไดร้อยละ
อืม
โอ้ย ให้จำมีแต่ได้10 บาท
อืม
ก็ให้นั่นบอกให้นายก็ซ้ำนี่บอก
บ่ให้นายสิน้อยกว่านี้
เออสิน้อยกว่าคือว่าอ่านว่า
อืมโซ
ก็ได้หลายแต่ว่าเนาะ
เออ
ของเฮาเมดแถวของพญารัตน์นั่นได้สักพร้อมปีกาย
โตพูดท้องเจ้านี่ปีกายเดี๋ยวไทยนะ40กว่าสอบเนาะ
48
คิดมันน้ำเอารถก็ขี่รถ สัมภาษณ์เมื่อกี้มันเห็นกระสือเมื่อคืนนี้
บ่
เออ เห็นกระสือน่ะไว้อยู่ในสาย
สบายบ่พี่ ลูกชายเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย
มาตั้งสองคน
เสื้อน่ะมันมีขาอยู่
มาเบิ่งแค่
มีแต่หยัง
เบิ่งด้วง
มีแต่สาย
เห็นไข่มันอยู่
เห็นแต่แสง
ลอยมาเลยมันจอดเบิ่งมันมันลอยบูดเอามาใส่เลย
แบบว่าคือทางตัวมันวื้อมาใส่ลง
เลยวันนี้เมื่อฮอดเมื่อบ้านฮอดบ่ได้ บ่ได้ จนได้มาแค้นกันนอน
มา
<laughs>
ออกมาเล่นนะอยู่เฮือนแอนปะมีนี่
อยู่วางใดมันมา
ประเทศนั่นที่วังใด มาแทนหน้าลุงบุญทางนาลุงทางบนนาหายใหญ่ในทางนี่ดิ มาหากินป่าไปจังเนาะ
ฝนตกเนาะเมื่อคืนนี่พัด
จักโมง
11 โมงเห็นเพิ่นพากันมา
มันก็มีขอกหมูอยู่ได้แม่นบ่
ฮะ
มีด้วง
23 โมง
อื้อแซว
ห้า
น้องแกเบิ่งน้องแกแกเบิ่ง
จอย
ได้เข้าไปบ้าน
หน้าปากคูนกับหน้าเขาอยู่หน้ารามกับหน้าในแคมเฮือนข่อยนี่เด้ ได้ว่าจะเอา500ฮะ มันเป็นต้นนะ
เออไฟอ้อมนะ โอ้ยบ่ว่าเลยเขาว่าหันอันยัง40เจาะบ่เขาปลูก
พ่อบ่
ตัดเอามันเบิดบ่
โอ้ยมึงสิยัดไปสอบได้นะได้โคตร
จ้า โอ้พี่น้อง แบกไปหาเอา คามพี่น้องจ้าเนาะ อลีอะไรนี่พี่น้องจ้าคามมันก็เต็มซาเล้งอาญะพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ก็ยังบ่ทันได้เบิดดอกจ้ายังสิขึ้นไปเอาอยู่เทิงพุ่น
เขาปั้น
นะจ้า นี่พี่น้องจ้ากองหนึ่งจ้า จ้าจะเมื่อได้บ่ กกคามจะยอมเสือที่ข้าวที่เสือนางนุ่งนั่นแหละพี่น้องจ้าต้นคามนี่ก็ได้
เพิ่นว่าแนว
นายทราบว่าตัวมันสุกคาเครือน่ะบ่เฮ้ยคือว่าตัวลุ่มบ่
พันถิ่มเบิดละ
ตัวลุ่มน่ะสุกคาเครือน่ะได้คือว่า
รู้ละ
เฮาเลียเอามาน่ะคือว่าสุกแล้วได้
คือว่าตัดเมื่อสองอันโคกแล้วล่ะนะ
นี่ตัวนี้
ท่านได้แก้ก่อนละ
ตัวนี้นะแก้แล้วจะมันม่นแล้วนี่นั่นม่นแล้ว
มันม่นแล้วมันสีเหลืองแล้วนี่
เอิม ม่นแล้ว
จะเอาสิคักเลือกคุณบ่
มันสุกซะก่อน
มันสุกคาเครือบ่
ที่กั้นบ่มมันเฮิง
เนาะ
มันเป็นสีเหลืองมันม่นแล้ว มันข้างนี้มันเหลืองอะไร
จ้ะ เนาะพี่น้องกล่าวค้ามกับ
คุณ
ยังทันได้แล้วเทื่อพี่น้องมากับทีมงานจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องไปแล้วจ้าสำบายดี
ทางในเฮ้ยเขาน่ะกล้วยน่ะปลูกไม่ใช่กระท้ายดี
เนาะ
เอาได้ขายเบิดแต่ก็ว่าขายดี
โอ้ยขายดีจะไม่ซื้อแขกจะไปซื้อได้อุ้ยจะไปขายบ่